เราอย่าเพิ่งคิดถึงความดีของท่านเมื่อหลังจากที่ท่าน มรณภาพไป ถ้าใครดีใครเก่งก็ตัดสินใจเข้ามาบวชไปปรึกษาตำบลว่าผมอยากเป็นเจ้าวาดผมอยากเป็นเจ้าวาดตัดสินใจบวชเจ้าคณะตำบลเขาก็เสนอเจ้าคณะอำเภอ
โยมเองไปนะอาจารย์
เจ้าคณะอำเภอก็ตัดเสนอเจ้าคณะจังหวัด แต่ก็มีส่วนน้อยที่จะตัดสินใจที่จะบวช ยิ่งยกโคยุคโควิด สิบเก้า นี่พระจำพรรษาแต่ละวัดแต่ละวัดนี่ก็น้อยมาก
อืมปีนี้หน่อยจริง
เพราะมีผลกระทบหลายๆอย่าง ฉะนั้นการที่เราเป็นอุบาสกเราอย่าใช้คำว่าควบคุม เราจะต้องใช้คำว่า เรามาช่วยกันพัฒนาให้วัดมีความเจริญรุ่งเรือง และถามว่าถ้าวัดแห่งนี้หรือวัดทั่วไปได้รับการพัฒนาล่ะ เขาก็ต้องชื่นชมว่าผู้ใหญ่เป็นคนเก่งกำนันเป็นคนเก่งนายกเป็นคนเก่งนายอำเภอเป็นคนเก่ง ช่วยกันเข้าวัดเข้าวาช่วยกันดูแลพัฒนา แต่บางวัดนี่มันเป็นอย่างนี้นะ เงินกฐินปีนี้ผมหามาเงินกฐินปีนี้ฉันหามา ท่านเจ้าว่าจะสร้างอะไรต้องไปขอจากผมก่อนต้องไปบอกผมก่อน แต่เราจำกันไม่ได้หรอกหรือว่าวันที่เราได้กล่าวคำถวายกฐินนั้นมันเป็นของวัดไปแล้ว มันเป็นของวัดไปแล้ว มันไม่ได้เป็นของญาติโยมท่านหนึ่งท่านใดไม่ได้เป็นของ พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดแต่ก็ตกเป็นของสงฆ์